A เท่ากับสเท่ากับสระแอ เอ
อะ
อะ อา C B B B เท่ากับบอใบไม้ปอปลา C เท่ากับคอควาย D เท่ากับดอเด็ก เท่ากับตอ
ดอเด็กต่อเต่า
เท่ากับดอเด็กตอเต่า
E
E เท่ากับสระ
เอ
เอ อี
เอาเอาตั้งใจกว่านั้น
แล้วก็
F
F เท่ากับพอพาน
บ่แม่น
ฟอฟ้า
ฟอฟัน
ฟอฟัน
แล้วก็
ฟอฟ้า
เออ
这次我真的睡着了。
G
G เท่ากับกอไก่จอจาน
H
S เท่ากับฮอนกฮูกหอหีบ
I
I เท่ากับสระอึอีโอ
E I
ไอ
J
J เท่ากับ
จอจาน
จอจานเท่ากับยอยักษ์ K เท่ากับคอควายคอกอไก่อืมคอระฆัง
ต้อง L
L เท่ากับลอลิงรอรอจุฬา
นี่นี่นี่
M เท่ากับมอม้า N เท่ากับนอหนูดอเนน O เท่ากับสระอโอ
ถูกต้อง
P เท่ากับพอพานบอบปอปลาลอ
พอสำเภา
พอสำเภาผอผึ้ง
ถูกต้อง Q
Q เท่ากับคอควายวอแหวน
R
R เท่ากับรอเรือหรือ
ลึ
ลึ S เท่ากับซอโซ่สอเสือสอสาระสอฤาษี
ต้อง T
T เท่ากับทอทหารทอตอเต่าทอทงปอตอผู้เฒ่าตอผู้เฒ่า
U
U เท่ากับสระ
ไม้หันอากาศ
ไม้หันอากาศสระอุสระอู
这次
V เท่ากับวอแหวน
我真的睡着了。
W เท่ากับวอแหวน
เออ
X เท่ากับกอไก่ซอโซ่ซอโซ่
ต้อง Y
Y เท่ากับยอยักษ์ยอผู้หญิง
หรือ
หรือ
R E
I R E Z เท่ากับซอโซ่สอเสือ